เปลี่ยนเงินก้อนเป็นเงินสดได้ที่ร้านราชาธนบัตรไทย สวัสดีค่ะ ฟ้าจากร้านราชาธนบัตรไทยค่ะ เงินก้อนนะคะก็คือเงินที่อยู่ตรงหน้าฟ้าตรงนี้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ลูกนี้นะคะ ก็คือธนบัตร สิบ บาททรงม้านะคะ ที่เป็นแหนบนะคะ หนึ่งร้อย ใบเรียงเลข ก็จะเรียกเป็นแหนบ แต่ถ้ามาเป็นปึ้งแบบนี้ หนึ่งพัน ใบเป็นก้อน อันนี้ก็คือซีลเดิมนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นที่คาดที่ออกจากธนาคารนะคะ หนึ่งพัน ใบ สภาพสวยๆอย่างนี้ทางร้านยินดีรับซื้อหลักหมื่นนะคะ รุ่นนี้นะคะจะพิเศษหน่อยก็จะเป็นธนบัตร หนึ่งร้อย ช้างแดงนะคะ เป็นปึ้งอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นปึ้งเป็นแหนบ หนึ่งร้อย ใบเรียงเลขจะอยู่หลักหมื่น แต่ถ้าลูกค้าถือมาเป็นก้อน หนึ่งพัน ใบ ซีลเดิมสวยๆนะคะ มีสายคาดขายได้หลักแสนนะคะ รุ่นนี้มีมาอย่างละใบสองใบแบบนี้ก็คือยังไม่ได้ราคานะคะ แต่ถ้ามีความพิเศษของธนบัตรหน่อยมีเลขตอง มีหมวดหายากอย่างเงี้ยราคาก็จะสูง เก็บเป็นรุ่นธรรมดา แต่เน้นเก็บเป็นก้อน เปลี่ยนเป็นมูลค่าเงินสดได้หลักหมื่นนะคะ หรือจะมาเป็นแหนบร้อยใบเรียงเลขก็สามารถขายได้หลักพันค่ะ มีข้อสงสัยนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์ แอท คิงแบงค์ ส่งรูปมาประเมินราคาฟรีได้กับทางร้านนะคะ หรือจะ walk in มาหน้าร้านก็ได้ค่ะ ร้านของเราเปิดให้บริการ สอง สาขา มีสาขาบางใหญ่ใกล้กับห้างเซ็นทรัลเวสเกต สาขาที่สอง อยู่ห้างตึกแดงจตุจักร ชั้นสอง โซน เอ ค่ะ